เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox และอยู่ใน map ปลูกสวนหรือ Grow a Garden นั่นเอง ไม่ต้องช้านะครับ วันนี้เราจะมาทำการล่าต้นหูช้าง หรือถุงเมล็ดพืช Summer Seed Pack นะครับเป็นของอีเวนท์ที่แล้ว มา 200 ถุง ดูดิว่าจะได้ไหม เริ่มเลยดีกว่า โป้งแรกมา แครอทโอ้โห ไม่เป็นไรครับ โป้งที่สอง แครอท อุ้ย แคนตาลูป legendary ดีไหมเนี่ย มาต่อเลยดีกว่า วิกุหลาบไปทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการเร่งคลิป เพื่อทำการให้คลิปของเรานั้นไม่ต้องกินเวลานะครับ แล้วก็จะได้สั้นลงด้วย ไป